นี่อาจารย์เบียร์ ฟังผมให้ดีเลย คุณอยู่ของคุณเฉยๆดีอยู่แล้วนะ คุณไม่น่าออกมาแบบนี้เลยรู้ไหมไอ้พวกที่มัน ใช้ผลประโยชน์จากพุทธศาสนามันเดือดร้อนกัน คุณออกมาสอนแบบนี้ตายดิเขาจะหากินกับศาสนาได้ยังไง และพวกทำพระเครื่องเขาจะอยู่กันยังไง และพระที่ ทำอวิชชาเขาจะอยู่ยังไง ตายแล้วเนี่ยวันเนี้ยผมไปดูไปเปิดเด้งขึ้นมา YouTube ไอ รายการสื่อรายการหนึ่งมีพระ ระดับมหาเลย จบปริญญา8ปริญญา9เหมือนกัน ออกมาต่อต้านคุณนะคุณเข้าใจหรือเปล่า อะไรเนี่ย โอ้ที่จริงเนี่ยสำหรับผมแล้วนะพระควรอยู่ส่วนพระนะ พระถ้าคุณรู้ว่าตัวเองปฏิบัติดีปฏิบัติชอบแล้ว ก็อยู่ของท่านไปดิ คุณมาวุ่นวายคุณมาแขวะอะไรกับอาจารย์เบียร์ผมไม่เข้าใจ แล้วบวชจนจบระดับเรียนระดับมหา ผมว่าน่าจะมีความปลงได้บ้างนะ ไม่น่าจะไปแกว่งไอ้แค่เรื่อง ฆราวาสสอนธรรมอะ ผมถามหน่อย ในยุคนี้ มีคนไปนั่งฟังธรรมเทศนาแบบท่าน กี่คน ฟังเทศนาแบบสมัยเดิมๆสมัยก่อนๆน่ะ มีอยู่กี่คนบนโลก แล้วมีคนไปติดตามสักกี่คน แล้วมันฟังเข้าใจไหมคนบางคนมันฟังแบบธรรมะแบบนั้นมันไม่เข้าใจ เข้าใจหรือเปล่า ไอ้อาจารย์เบียร์เนี่ยเขาพูดตรงๆด่าคือด่านั่นคือมันเพจอีกเพจหนึ่งของเขาไอ้เพจที่สอนแบบธรรมะเลยก็มี แต่ ไปจับประเด็นกับไอ้ที่เขาดังเนี่ย เขาตั้งนานแล้วก็ไม่เห็นมีใครออกมาพูดเลยพอเขาดังออกโหนกระแสดังเอาแล้วพระองค์นู้นออกมาพูดเพื่ออะไร เจตนาเดียวเลยผมว่าเกาะกระแส อยากดังมั่ง อยากดังอ่ะ อยากสอนธรรมะแบบดังๆอ่ะ ก็ลองไปปรับดิลองไปทำดูดิ เหมือนวัดแถวบ้านผมนะที่สุรินทร์นะมีอยู่องค์หนึ่ง ชื่ออาจารย์อะไรจำไม่ได้ เทศแบบกวนๆเทศแบบ เอาใจวัยรุ่นวัยรุ่นเขาก็ฟังกันนั่นแหละคือธรรมะ ธรรมะไม่จำเป็นหรอกจะต้องพูดสำหรับผมนะไม่จำเป็นหรอกจะต้องไปพูดในภาษาบาลีลึกๆมันฟังไม่เข้าใจ ธรรมะเนี่ย มันคืออะไรก็คือปัจจัยหลักที่เราใช้ชีวิตอยู่ทุกวันนี้มันอยู่ที่คนเอามาใช้คนเอามาสอนในรูปแบบไหนเขามี skill เขามีมันสมองที่จะคิดวิธีสอนแบบไหน ผมว่า ไม่น่าออกมาเรียกทัวร์เลยนะครับหลวงพี่ อยู่เฉยๆดีแล้วผมว่านะ อย่าโหนเลย หรือว่ามันหรืออาจารย์เบียร์ไปขัดผลประโยชน์เขาหรือเปล่าวะ เหนื่อยใจ ทำไมมันต้องมีจิตริษยาวะ จบปริญญาแล้วนะ จบมหาแล้วนะ ยังปลงไม่ได้ใช่ไหมเนี่ย